สวัสดีครับพี่น้องประชาชนเฮ้ยพูดผิดพูดผิดโอเค
น่าจะได้ประมาณบ่าย
โอเคเอาใหม่
เจ็ด
มา สวัสดีครับ ก่อนพบกับเสื้อเหลืองอย่างเช่นเคยเสื้อเหลืองจริงนะ โอเควันนี้เราจะมาพูดเรื่อง เรื่อง แว่น ฟังไม่ดีนะ แว่น เราจะมาพูดคำว่าแว่นกันนะครับเอ้ยไม่ใช่ พูดเรื่องแว่น ซึ่งครั้งนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องแว่นอันนี้กัน นะ โอเคไหม ไอ้แว่นอันเนี้ย อย่างครั้งนี้มันจะเป็นคลิปพิเศษสอง แว่นแว่นอะไรก็ไม่รู้อะแว่นแดบนะ มั้งอะ ผมจะเราระบายทำไมเนี่ย คือต้องไปทัศนศึกษาทุกคนนึกออกไหมอ่ะ ทุกคนก็ต้องนึกออกแหละทุกคนเคยไป แล้วกูจะระบายทำไมเนี่ย
ก็พี่หวานแล้วกูถามมันจะทันไหมแกมาโทรมาหากูตอนเช้าแล้วแกบอกตอน
เออ กูจะลบทำไม นะครับคือมันเคยมีนะต้องไป อะไรก็ไม่รู้อะลูกแก้วอะพิพิธภัณฑ์พระรามเก้าอะ เออนั่นเขาจะมีแว่นแบบนี้ขายอยู่ ซึ่งมันแบบ ราคาแพงมาก ผมขนาดซื้อขนมมากินอะ คือเว้ยทุกคนคือผมไม่เข้าใจนะว่าทำไมขายแพงจัง แพงแพง ไม่รู้กี่บาทผมจำไม่ได้ ใครรู้ก็ช่วยบอกผมหน่อย ไม่รู้จริงจริง อ่าคือแบบว่าแบบเนี้ยมันก็จะเอาไปใส่เล่นเท่ๆกันนะ ซึ่ง คลิปผมหนึ่งนาที สองนาทีแล้วเอาเหอะ ตรงเนี้ย เนี่ย ดูดิทุกคนสองนาที ไป ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้บ๊ายบาย อันนี้อาจจะแปลกๆหน่อยช่างมันเถอะ
Three, two, one.